มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะทำไมจะไม่ใช่ทำขายตรงใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละว่าต้องไปเดินขายของไป <Finland> ทำอย่าง <Finland> อื่นไม่ได้หรอทำไมต้องกิฟฟรีนคุณฟังผมนะผมเลือกกิฟฟรีนด้วยเหตุ <S 2> <S 2> <S ผลผมดูความเป็นจริงที่ผมสามารถทำได้ กิฟฟรีนเชิญเรา<ม>เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันไม่ได้ให้เราไปเดินขายของแต่ให้เราสร้างเครือข่ายของผู้ใช้สินค้าที่จะเป็นลิขสิทธิ์ของเราเองกิฟฟรีนเขามีระบบที่ให้เราทำงานโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินและมีสินค้าที่ทุกคนซื้อใช้อย่างสม่ำเสมอหมดแล้วซื้อซ้ำได้แล้วเราจะได้อะไรล่ะรายได้ของเราจะมาจากการใช้สินค้าในชีวิตประจำวัน ของทุกๆคนในเครือข่ายที่เราสร้างขึ้นแล้วชีวิตของเราทั้งคู่ล่ะทุกอย่างจะเหมือนเดิมเราสามารถทำคู่กับงานประจำได้แล้วอวานาคตของเราล่ะมันจะเป็นธุรกิจของเราและมรดกของลูกเราด้วยเชื่อผมนะ ผมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วแหละ